กอดกันแล้วทำหน้าที่กันต่ออีกสองนาทีครับ
ครับ
เจาะไปที่
จะต่อเนื่องจากท้ายยกสี่ครับ เดินลุยเลยครับ หักล้มไปเลย
พยายามจะกดลงมาตีโน้มลงมาตีครับ ไปซ้ายเข้าไปครับ ดูเหมือนว่าบัวขาวก็จะผ่อนผ่อนแล้วครับให้แสนชัยเดินมาบ้างโอ้โหไม่ผ่อนครับ
พูดไม่ได้ครับ พูดปุ๊บแข้งขวามาปั๊บครับบัวขาว
หมัดฮุกขวาครับเฉียวไปนิดเดียวครับแสนชัย
จิ้มขวาลำตัวครับบัวขาว ลุยต่อครับ ว่าอาวุธของบัวขาวนี่ไปทั่วแล้วครับเดี๋ยวเข่าเดี๋ยวแข้งเดี๋ยวหมัด จี้ลำตัว เจาะยางขึ้นบนครับโอ้โหเดาไม่ถูกเลยครับมาครับก้านคอ
โอ้โห สถานเลยครับแสนชัยครับเจอแข้งลูกนี้เข้าไป
วงในก็มีเข่าอีกครับ เหลือเกินครับบัวขาววันนี้
สถิติตัวเลขนี่ก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับบัวขาวนี่โกยลิ้วครับ
ครับ
เข้ามาครับคลุกวงในกัน เบลนี่แยกออกมา อีกประมาณยี่สิบสองวินาทีครับ เจาะพับนอก ฝันศอกอีกครับโอ้โหศอกขวาทุ่มลงไปครับ
อ้า ว แสนชัยบอกขอหน่อยขอหน่อยขอคืนซะหน่อย
ก็แสดงให้เห็นครับว่าเรี่ยวแรงยังมีอยู่นะครับแสนชัยครับ
ครับ บวกขวาซ้ายโอ้โหแสนชัย
หมดยกครับเอาเอาโอ้โหยังมันต่อครับ
มา
โอ้โหผู้บรรยายบอก Legend versus Legend ครับตำนานพบกับตำนานครับและนี่เลยครับความน่ารักความสวยงาม ของวัฒนธรรมแบบไทยๆครับเต็มไปด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน
ครับ พี่น้องกันแหละครับ